สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาที่ระบบใหม่นะทุกคนนะ ตอนนี้เวลาเราเก็บกล่องหรือว่าทำ quest ใช่ไหมทุกคนมันก็จะได้ตัวของ quest ประจำวันตรงในแถบนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเราทำประจำวันครบไปหมดแล้วแบบนี้ทุกคน แล้วถ้าสมมุติเรายังมาเก็บ อย่างตัวอย่างอย่างเงี้ยอย่างคูรัสอย่างเงี้ยปกติ ถ้ามันเต็มไปแล้วมันก็จะไม่ได้อะไรขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ถ้าตอนนี้นะครับในเวอร์ชันปัจจุบันนะ 4.8 นะครับ พอเราเก็บปุ๊บ สังเกตว่า มันก็จะขึ้นมา 0.5 เห็นไหมทุกคน มันก็จะเหมือนปกติเราเก็บได้ครึ่งนึงอ่ะอันนึงมันครึ่งนึงกล่องนึงอะไรอย่างนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันจะขึ้นมาที่ไอ้กลมๆข้างล่างตรงนี้แทนนะ หรือเวลาเราเปิดหีบเห็นไหมทุกคนเราก็จะได้ใช่ไหมปกตินะครับ พอมาดูนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาเป็น 1.0 ละ ก็คือเวลาเราทำเก็บกล่องนะครับ เมื่อก่อนเราจะเอาไว้ใช้ทำประจำวันเราจะอั้นไว้ต่อไปเราไม่ต้องอั้นแล้วเราทำไปเรื่อยๆครับ มันก็จะมาสะสมอยู่ตรงนี้แทนนะครับ โดยที่ไม่ได้หายไปไหนเนาะ นี่นะครับทุกคนครับพออีกวันหนึ่งมาปุ๊บเนี่ยตัว quest ประจำวันมันก็จะโดน reset ไปใช่ไหมเราก็ต้องมาทำ quest ประจำวันอีกวันหนึ่งแต่ว่าพี่มีไอหลอดสะสมอยู่4อันพอดีเห็นไหมครับ4อันพอดี แต่ทีนี้เนี่ยวิธีการที่จะเอาไอหลอดเนี้ย ที่เราสะสมไว้4อันอ่ะขึ้นไปใส่ไอตัวข้างบนที่เราจะกดรับของรางวัลได้อ่ะ เราก็จะต้องมีการใช้เรซินครับทุกคนครับ พี่ก็มาที่โต๊ะครับ แล้วก็ craft เรซินนะสมมติพี่ craft ไปเม็ดหนึ่งแบบนี้นะครับ มันก็จะถูกดูดไปแล้วเห็นไหมครับ1อันนะครับ ไปอยู่ที่ quest ประจำวัน1เม็ดนะครับ ซึ่งการถอนออกไปนะครับ มันจะใช้สูตรคำนวณคือ 30 เรซินต่อ1 quest นะครับก็คือต่อ 1 รางวัล แต่ว่าถ้าเราใช้ไป 40 มันจะไม่ขึ้นเกินมาแบบครึ่งหลอดอะไรงี้มันจะไม่ขึ้นให้นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราใช้ต่อไปแล้วมันครบ 30 พอดีเนี่ย มันก็จะถอนออกไปเท่ากับ 1 รางวัลพอดีอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติพี่ craft เรซินเพิ่มอีก 2 เม็ดนะครับ พี่ก็จะครบ 120 นะครับ แล้วสุดท้ายพี่ก็จะได้ครบ 4 อันพอดีอยู่ดีนะทุกคนนะก็คือเราใช้ให้ได้ 120 เรซินอ่ะต่อวันนะครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมให้ทุกคนเคลียร์เรซินด้วย 120 ต่อวัน แล้วเราก็จะไม่ต้องทำ quest ประจำวัน แล้วก็ไม่ต้องอั้นกล่องอั้น quest อะไรนะครับ ต่อจากนี้ไปเราสามารถเก็บกล่องฟาร์ม map แบบเกลี้ยงได้เลยนะครับ โดยที่ตัวของหลอดยาวอ่ะมันจะ reset นะครับทุกๆ เวลามันขึ้น map ใหม่ 5.0 6.0 7.0 อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางพัดเราฟาร์มยาวๆได้เลยนะครับ ยังไงเราก็สามารถเอามาใช้เป็น quest ประจำวันได้อยู่ดีนะครับ เพราะทุกวันถ้าเราเคลียร์เรซินวันละ 120 อัน เราก็ได้รับประจำวันแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ